Random นะคะ เขาชอบอะไรในตัวคุณนะคะ เป็นการดูดวงโดยรวมนะ อาจจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้างนะคะ เขาอยู่ห่างที่ห่างถิ่นจากคุณนะคะ เป็นคนไกลนะ ถ้าบางคนไม่ได้อยู่ไกล แต่ตอนนี้อาจจะ เอ่อ ใจห่างกันก็ได้ อะไรประมาณนี้นะ ยังไงอีก อืม เขาเป็นคนที่นิ่งๆเฉยๆ ไม่ค่อยได้แสดงอาการอะไรนะคะ ชอบก็เฉยๆ ไม่ค่อยได้แสดงออกซึ่งความรู้สึก หรือแสดงออกซึ่งความรู้สึกไม่เก่ง อืม เคยเป็นคนที่มีปมในความรักมาก่อน เคยผิดหวังเสียใจนะคะ ไม่ใช่ว่า เออ เป็นคนที่จะต้องฝังใจหรือฝังจำกับอดีตขนาดนั้น แต่อาจจะกลัวผิดหวัง อืม เขาชอบในตัวคุณคือ คุณเป็นคนที่พูดจาสนุกสนาน คุณเป็นคนที่พอคุยแล้ว คุณมีแนวคิดอะไรหลายๆอย่าง บางครั้งอาจจะไม่เหมือนชาวบ้านเขา <laughs> แต่พอดูแล้ว มันเป็นอะไรที่เป็นแบบ เออ คิดได้ไงอ่ะ ประมาณนี้นะ คุยแล้วสนุกสนาน แล้วคุณเป็นคนที่ขยันเก่ง คล่องงาน เอาตัวรอดได้ อันนี้ชอบ ชอบมาก แล้วเขามองว่าคุณอ่ะ เป็นคนที่ สามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเอง ทำอะไรได้ด้วยตัวเอง อย่างเช่น ไม่จำเป็นจะต้องอยู่ติดกับเขาตลอดเวลา ก็มีความสุขได้ ไปไหนตามลำพังได้ แล้วก็ยังรู้จักเป็นแบบเป็นห่วงเขา เวลาไปไหนก็นึกถึงซื้ออะไรให้ถามไถ่เขา ไม่จำเป็นว่าจะต้อง เออ ตัวติดกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เขาชอบในลักษณะแบบนี้เพราะอะไร หากวันข้างหน้าเนี่ยเป็นครอบครัวกันหรืออยู่ด้วยกันเนี่ย ถ้าเขาไม่ว่างเนี่ย คุณก็สามารถทำอะไรได้ ไม่ต้องรอเขาคนเดียวอย่างนี้ไง อืม แล้วเป็นคนที่จิตใจดีอันนี้ชอบมาก แล้วก็ที่ชอบอีกก็คือคุณทำตัวเหมือนนินจา <laughs> ยังไง คือคุณชอบทำอะไรให้เขาคาดเดาไม่ได้ เออ หรือคิดตามอย่างเงี้ยว่าเดี๋ยววันเนี้ยคุณจะต้องเป็นแบบนี้แบบนั้นแบบไหน ไม่สามารถคาดการณ์ได้เลยเวลาคุณหายไป หรือวันไหนที่คุณกลับมา หรือคุณมีอะไรแปลกๆเกี่ยวกับเรื่องงาน หรือไปทำอะไร วีรกรรมอะไรของคุณมา คุณจะเล่าให้เขาฟังเสมอ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ตื่นเต้นสำหรับเขา เขาชอบการที่คุณอ่ะเป็นคนที่กล้า กล้าในสิ่งที่ควรจะกล้า แล้วก็เป็นคนที่รู้จักว่าอะไรควรอะไรไม่ควร อืม ไม่ใช่ว่าอะไรก็ยอมคนไปซะทั้งหมด อะไรก็ นะ ให้คนอื่นเขา ได้ทำร้ายจิตใจ หรือเป็นคนที่ดีเวอร์ งั้นก็เกินไป แต่คุณรู้จักที่จะเอาตัวรอดได้ และที่ชอบมากที่สุดก็คือ คุณสามารถที่จะเป็นแม่ของลูกเขาได้ คุณสามารถที่จะดูแลเขาได้ เขาชอบคุณ เพราะคุณคือคุณ